สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้เราจะมาตำมะม่วงนรกแตกจ้า เผ็ดๆเลยจ้านี่ พริกแห้งตำละเอียด เราก็สิมาใส่มะเขือเทศนำเด้อจ้า เพราะเพราะเราตำนะ เราไม่ได้ยำนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เราต้องใส่เยอะๆจ้า ใส่ไปเลย จะได้เผ็ด หวาน เปรี้ยว ออกมาสามรส ผงนัวขาดบ่ได้เด้อจ้า บ่แซ่บเด้อจ้า ใส่พอประมาณ น้ำปลาร้า ขวดนี้ก็เบิดแล้ว ต้องใช้ขวดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช้อนโต๊ะพอ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะพอ เดี๋ยวมันจะเค็ม บ่กินเค็มเด้อจ้า เดี๋ยวเป็นโรคตงโรคไตอ่ะ ทำงานหนักอีก เพิ่มมะนาวเพิ่มสีสันจ้า บ่ได้ใส่ให้มันส้มเดะ ใส่เป็นสีสัน หน้าตาน่าทานมากกว่าเดิม คลุกเลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ จะแม่นบ่เนี่ย คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะจ๊ะ บ่ตำก็ได้ คนก็ได้ อืม น้ำลายเสาะแท้ล่ะ น้ำลายเสาะแท้ล่ะ ไผได้เบิ่งเนี่ย ชิมก่อนนะจ๊ะ ชิมก่อน รสชาติเป็นยังไง ชิมก่อน ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ ออกหวาน เปรี้ยว เค็มนิดๆ ถือว่าโอเคมาครบรส พร้อมที่จะใส่ พร้อมจะใส่แล้ว เส้นเฮานี่จ้า สับไว้แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นด้วยจ้า เพื่อให้เส้นเฮาแบบชุ่มน้ำ เหมือนเส้นเราแบบอิ่มน้ำนะ เอาพูดง่ายๆใส่ไปเลย คลุกเคล้าเออเนาะ ไม่เผ็ดก็ให้มันรู้ไปนะจ๊ะ ตำมะม่วงนรกแตกจ้า นรกมาเยือนแน่ กินหมดเนี่ยนรก นรกมาเยือนแน่ แซ่บตอนกินแต่ไม่ไม่แซ่บหลังกินนี่แหละวันนี้เราจะเอาวิดีโอยาวๆกันเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งให้จบนำเด้อ แซ่บๆนำกัน ชิมก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตชิมก่อนนะจ้า อืม แซ่บโรยด้วยกุ้งแห้ง เพิ่มความแซ่บไปอีกพร้อมตักใส่จาน ตักใส่จานแบบแซ่บๆ นี่จะกินแบบกินข้าวก่อนแม่นบ่ เราก็สิมากินของเปรี้ยวตาม กินข้าวอิ่มก่อนจักหน่อยแล้วก็พักท้องจักหน่อย แล้วก็มากินของเปรี้ยวตาม คือแบบแซ่บอีหลี ตักใส่จานก่อนเด้อพี่น้อง จานพร้อม สิได้หลายอยู่ดอก น้ำลายเสาะแล้ว ก็แล้วแต่คนตำเนาะ บางคนก็ใส่ปู บางคนก็ใส่หอมแดงนำ แต่เราแบบฟ้าวตำเนาะ หลังเลิกงานเราก็ฟ้าวตำ ตำ ตำฟ้าวได้กิน สุดท้าย นี่บักหลายหนึ่ง แซ่บๆจ้า เสร็จแล้วเราก็จะโรยตกแต่งให้สวยงามด้วยกุ้งแห้งของเรานี่แหละ อืม พร้อมเสิร์ฟจ้า ตาน่าทานบ่พี่น้อง น้ำลายสออีหลีเด้ ของมักของโปรดเลยเด้ ตำ ตำมะม่วงนี่จ้า ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเด้อ อย่าพลาดวิดีโอใหม่ๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่เบิ่งจบจ้า